สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว บุญมีน้อยของเรามาโชว์ตัวอีกแล้วครับ ดูนะคะ พยายามที่จะถีบนะคะ พยายามที่จะถีบ พยายามที่จะคว้า เก่งมากๆเลยค่ะ แล้วก็อันนี้แม่กิ่งก็ให้ ให้ลูกๆกินปลาเส้นนะคะ ให้ลูกๆกินปลาเส้น สตูลน้อยของเรานะคะ นางนอนเมบกินเลยนะคะ ทั้งทั้งบนเอ่อ ทั้งบนกระบะกระบะสีเตียงนอนสีดำเนี่ยค่ะ แล้วก็อันสีชมพู ทองพูนของเรานะคะ หลับตายังเจ็บอยู่นะคะ ตายังเจ็บอยู่ แต่ว่าวันนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ วันนี้แม่กิ่งก็พาไปฉีดยาอีกรอบหนึ่งแล้วเนาะ ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นแล้ว แต่ยังไงก็ต้อง คุณหมอว่าต้องฉีดครบสามเข็มค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปอีกวันหนึ่ง ทางนี้ก็เข้ากระบะกินเลยนะคะ แต่ละคนแต่ละคนดูลีลาท่ากินของสตูลนะคะ น่ารักน่าเอ็นดู จริงๆ ถ้าไม่มีใครก่อกวนน่ะ นางจะนอนกินแบบนานกว่านี้นะคะ พอมีคนหนึ่งเสียงดังก็ตื่น มีคนเสียงดังก็ลุกลุกขึ้นมา ส่วนบุญมีของเราได้แต่นอนมองน้องๆกินกันนะคะ มองน้องๆกินปลาเส้นกัน แม่กิ่งลองเอาให้กินไม่กินนะคะ ไม่กิน เอ่อ พี่ทองก้อนก็เฝ้าแม่แบบนี้ค่ะ พี่ทองก้อนของเรา มุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง <laughs> แย่กันกับทองอินนะคะ พี่ทองก้อนของเราแย่กันกับทองอินเนาะ อ่า สองคนแย่งกันกินน้ำ สตูลกับทองหยดนะคะ แย่งกันกินน้ำ โอ่งนี้ถูกใจแม่กิ่งมากๆค่ะ ถูกใจแม่กิ่งมากๆ เวลาพาบุญมีไปหาหมอทีไรก็กลับมาก็ไม่เจอลุงคุณลุงที่ขายสักทีค่ะ แกปิดร้านทุกทีเลย ไม่อย่างนั้นจะจัดให้ลูกอีกค่ะ เพราะว่าพวกเขาชอบกินน้ำบนหลังฝาโอ่งนี่เนาะ และในโอ่งพวกเขาก็ชอบเข้าไปนอนด้วยนะคะ ชอบมุดเข้าไปนอน มันน่าจะเย็นนะคะ พอมีน้ำอยู่ข้างบนข้างล่างมันก็น่าจะมีไอเย็น ก็เลยชอบเข้าไปนอนกันค่ะ เห็นปลาเส้นเยอะๆอย่างนี้ก็ไม่เหลือนะคะ ไม่เหลือ เดี๋ยวก็หมดเกลี้ยงค่ะ เดี๋ยวก็หมดเกลี้ยง ตอนนี้ยังกินเหลือกันอยู่ ได้กินปลาเส้นก็ต้องเป็นเพราะว่าแม่นานะลูกนะ ขอบคุณแม่นาค่ะ แม่นากับผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ที่ได้ส่งมาให้รอบก่อนเนาะ แม่กิ่งก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทำให้ลูกๆได้กินขนมกัน ได้กินขนมขบเคี้ยวกัน แล้วก็ปลาเส้นด้วยค่ะ ทั้งแม่นาแล้วก็ผู้ใหญ่ใจบุญอีกท่านหนึ่งที่ส่งมาให้ค่ะ แม่กินแม่กิ่งไม่ได้ให้พวกเขากินกันทุกวันนะคะเพราะพ่อแม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะไม่ว่าจะเป็นขนมหรือว่าปลาเส้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะสลับสับเปลี่ยนคะกันไป แล้วก็ไม่ได้ให้กินเยอะแยะไม่ได้ให้กินทุกวันนะคะ สตูลกินน้ำอยู่นะคะคนสวยของเรา แต่ละคนก็นอนปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยแบบนี้ค่ะ แล้วก็บุญมีของเราก็นอนเอกเขนกนะคะ ดูท่านอนของเขานะคะ แล้วก็คนสวยสตูลของเราเนี่ย กินไม่หยุดเลยนะคะกินไม่หยุด เดี๋ยวไปกินน้ำเดี๋ยวไปเล่นกลับมาก็วกมากินเหมือนเดิมค่ะวกมากินเหมือนเดิม เรื่องกินเรื่องใหญ่สำหรับสตูลของเราค่ะ กินเสร็จแล้วก็ไปนอนรับเล็บนะคะกินเสร็จแล้วก็ไปนอนรับเล็บ ที่รับเล็บก็เหลือครึ่งนึงแล้วค่ะเพราะว่ามันทะลุเนาะ บางคนก็จะมีฉี่ใส่บ้างทะลุบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้หนุ่มหล่อของเรานะคะทองหยิบ สุดหล่อทองหยิบค่ะว้ายหาวลูก สุดหล่อนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นสาวสวยอีกคนนึงค่ะทองมั่น ทองมั่นของเราน่ารักมากมายเช่นกันค่ะทองมั่นลูกแม่ทองมาค่ะ หนูลูกแม่ทองมานะคะ กำลังโตเป็นสาวนะคะกำลังโตเป็นสาวทองมั่น ส่วนทองพูนก็ไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะเกเรเท่าไหร่นะคะวันนี้เพราะว่าเจ็บตาอยู่เนาะ แม่กิ่งก็ใส่คอล่าให้ค่ะกันน้องเขี่ยตา อันนี้ก็แม่ทองเพิ่มนะคะแม่ทองเพิ่มของเรา เหลืองอลามเหลืองนวลค่ะสำหรับแม่ทองเพิ่มทองเพิ่มกับทองเต็มทองเติมจะเป็นสีเดียวกันนะคะสองแม่ลูกเขา นางสวยนะคะทั้งแม่ทั้งลูกเลยสวยทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ ตอนนั้นหาบ้านให้ก็ไม่มีคนเอานะคะ อันนี้ทองอุไรค่ะทองอุไร เอ๊ะไม่ใช่สิทองไพลินเนาะ ทองไพลินนะคะ อันนี้ทองเติมค่ะอันนี้ทองเติมเนาะเมื่อกี้เห็นแม่เขาไปแล้วอันนี้ลูกสาวเขาค่ะทองเติมของเรา อันนี้ก็พี่ทองก้อน เดินไปไหนก็พุงห้อยนะคะพี่ทองก้อนเนี่ย ตัวหนักมากๆเลยนะคะอุ้มแทบจะไม่ไหวแล้วนะคะพี่ทองก้อนเนี่ย คนสวยสตูลของเรา หลังจากกินโน่นกินนี่เสร็จก็มานอนเฝ้าตรงหน้าบันไดนะคะ เตรียมตัวเตรียมตัวรอแม่จะก้าวขึ้นบันไดเมื่อไหร่นางจะวิ่งตามเลยนะคะ และนี่เสือน้อยของเรา สายฝนเกเรกับ เกเรกับพี่ทองอ้นนะคะ เกเรกับพี่ทองอ้น แย่กันนะคะ แย่กัน บางทีก็เล่นด้วยกันนะคะ บางทีก็เล่นด้วยกัน บางทีก็แย่กันแบบนี้แหละ เอาหัว เอามือแยบแยบหัวพี่ทองอ้นนะคะ ดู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 นะคะ พ่อพ่อแม่ดูเอา ให้น้องเล่นหัวเหรอลูก เออ มาเล่นหัวพี่เขาได้ยังไงเนี่ย หืม แล้วก็นี่พอแม่ก้าวขึ้นบันไดมานะคะ แต่ละคน วิ่งตามกันเลยนะคะ วิ่งตามกรูกันมาเลยนะคะ แม่กิ่งไม่ได้จะเข้าห้อง แต่พวกเขาคิดว่าแม่กิ่งจะเข้าห้องก็เลยพากันกรูมาตรงหน้าห้องค่ะ มาเฝ้าตรงหน้าห้องกัน จะเป็นแบบนี้กันทุกวันค่ะ แบบนี้กันทุกวัน แม่อยู่ไหนพวกหนูอยู่นั่นใช่ไหม ดูนะคะ พากันมาแบบว่าเจียวจ้าวเจียวจ้าวออรอหน้าประตูกันนะคะ บางคนก็นั่งรอนอนรอ กลางคืนก็จะนอนเฝ้าเหยียดยาวกันอยู่หน้าประตูเต็มเนี่ยค่ะ องครักษ์พิทักษ์แม่ค่ะ แม่ไม่ต้องห่วง พวกเขาก็มีแต่เรานะคะ พวกเขาก็มีแต่เราเนาะ เราคือที่พึ่งหนึ่งเดียวให้กับพวกเขา ไม่ฉะนั้นเราเองก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี ก็พยายามทำให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงเข้าไว้ค่ะ เพราะว่าลูกๆเยอะ เราเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็ห่วงพวกเขาค่ะ อันนี้ทองไพลินนะคะ ทองไพลินกับแม่ทองเพิ่ม ทองมี แล้วก็นั่นแหละคู่ของเขาทองอ้นกับน้องอ่ะ คู่แกล้งกัน ตามแกล้งกันไม่เลิกนะคะ ตามแกล้งกันไม่เลิก จากตอนแรกอยู่ข้างล่าง อยู่บันไดขั้นล่างๆ อันนี้ขยับขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ งั้นคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ